สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย เรื่องคำเป็นคำตาย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เราไปเริ่มกันเลยค่ะ ลักษณะของคำเป็นนะคะ ข้อแรกค่ะ เป็นคำที่มีตัวสะกดอยู่ในแม่กล แม่กลม แม่เกย แม่เกิล และแม่กงนะคะ เทคนิคการจำนะคะ ให้นักเรียนจำว่านมยวงค่ะ ลักษณะที่2นะคะของคำเป็นนะคะ เป็นคำที่ผสมสระเสียงยาวในแม่กอกานะคะ สระเสียงยาวได้แก่สระอะไรบ้างนะคะ ก็คือสระอา สระอี สระอือ สระอู สระเอ สระแอ สระโอ สระอ สระเออ สระเอีย สระเอือ และสระอัวค่ะ ลักษณะที่3นะคะ เป็นคำที่ผสมสระอำไอไอเอาค่ะ ยกตัวอย่างคำเป็นนะคะ คำแรกคือคำว่านอนนะคะ มีตัวนอนหนูเป็นตัวสะกดอยู่ในแม่กลค่ะ คำต่อมานะคะคำว่าของขวัญนะคะคำว่าของมีตัวงองูนะคะ เป็นตัวสะกดอยู่ในแม่กง และคำว่าขวัญนะคะ มีตัวยอหญิงเป็นตัวสะกดที่อยู่ในแม่กลค่ะ คำต่อมานะคะคำว่าแปรงสีฟันนะคะคำว่าแปรงมีตัวงองูนะคะ เป็นตัวสะกดอยู่ในแม่กงนะคะคำว่าสีนะคะผสมสระอี ซึ่งเป็นสระเสียงยาวค่ะ และคำว่าฟันนะคะ มีตัวนอหนูนะคะ เป็นตัวสะกดอยู่ในแม่กลค่ะ ตัวอย่างต่อมาคำว่าส้มตำนะคะคำว่าส้มมีตัวมอม้านะคะ เป็นตัวสะกดที่อยู่ในแม่กลม และก็คำว่าตำนะคะ เป็นคำที่ผสมสระอำค่ะ ตัวอย่างต่อมานะคะ คำว่าเตาไฟฟ้านะคะคำว่าเตาผสมสระเอาคำว่าไฟผสมสระไอนะคะ ส่วนคำว่าฟ้านะคะ ผสมสระอา ซึ่งเป็นสระเสียงยาวค่ะ ตัวอย่างต่อมาค่ะคำว่าแก้วน้ำนะคะคำว่าแก้วมีตัววอแหวนนะคะ ซึ่งเป็นตัวสะกดที่อยู่ในแม่เกิลและคำว่าน้ำผสมสระอำค่ะ ตัวอย่างต่อมานะคะคำว่าเกี่ยวข้าวมีตัววอแหวนเป็นตัวสะกดที่อยู่ในแม่เกิลค่ะ ตัวอย่างต่อมาค่ะคำว่าต่างหูนะคะคำว่าต่างมีตัวงองูนะคะ เป็นตัวสะกดอยู่ในแม่กง ส่วนคำว่าหูนะคะ ผสมสระอู ซึ่งเป็นสระเสียงยาวค่ะ ตัวอย่างต่อมาค่ะ คำว่าอีกานะคะคำว่าอีนะคะ ผสมสระอีนะคะ แล้วก็คำว่ากาผสมสระอานะคะ ซึ่งเป็นสระเสียงยาวทั้งคู่ค่ะ คำว่านมเนยนะคะคำว่านมเนี่ยเป็นคำที่มีตัวสะกดก็คือมอม้าอยู่ในแม่กลมนะคะ และเนยมีตัวสะกดคือตัวยอยักษ์นะคะ ซึ่งอยู่ในแม่เกยค่ะ ตัวอย่างต่อมาค่ะคำว่าแม่น้ำโขงนะคะคำว่าแม่ผสมสระแอ ซึ่งเป็นสระเสียงยาวนะคะคำว่าน้ำนะคะ ผสมสระอำและก็คำว่าโขงนะคะ มีตัวสะกดก็คือตัวงองู ซึ่งอยู่ในแม่กงค่ะ ตัวอย่างต่อมาคำว่าเขาใหญ่นะคะ ซึ่งผสมด้วยสระเอาและสระไอค่ะ ต่อมานะคะเป็นลักษณะของคำตายค่ะ ลักษณะแรกนะคะ เป็นคำที่มีตัวสะกดอยู่ในแม่กก แม่กบ แล้วก็แม่กดนะคะ เทคนิคการจำให้จำว่ากบฏนะคะกบด ลักษณะที่2ค่ะของคำตายค่ะ เป็นคำที่ประสมสระเสียงสั้นในแม่กอกานะคะ สระเสียงสั้นได้แก่สระอะ สระอิ สระอึ สระอุ สระเอะ สระแอะ สระโอ สระอ สระเอสระเอีย สระเอือ แล้วก็สระอวค่ะ ยกตัวอย่างคำตายค่ะ คำแรกคำว่าดอกมะลินะคะคำว่าดอกมีตัวกอไก่เป็นตัวสะกดในแม่กกนะคะคำว่ามะลินะคะผสมสระอะและสระอิซึ่งเป็นสระเสียงสั้นค่ะ คำว่านกนะคะมีตัวกอไก่เป็นตัวสะกดอยู่ในแม่กกค่ะ ตัวอย่างต่อมานะคะคำว่าเขียดนะคะมีตัวดอเด็กเป็นตัวสะกดอยู่ในแม่กดค่ะ คำว่า11นะคะมีตัวบอใบไม้และดอเด็กนะคะเป็นตัวสะกดอยู่ในแม่กบและแม่กดค่ะ ตัวอย่างต่อมาค่ะ คำว่าเป็ดนะคะมีตัวดอเด็กเป็นตัวสะกดอยู่ในแม่กดค่ะ คำว่าเมฆหมอกนะคะคอระฆังกับกอไก่เป็นตัวสะกดที่อยู่ในแม่กกค่ะ ตัวอย่างต่อมานะคะคำว่าสับปะรดนะคะคำว่าสับมีตัวบอใบไม้เป็นตัวสะกดอยู่ในแม่กบนะคะแล้วก็คำว่าปะนะคะผสมสระอะซึ่งเป็นสระเสียงสั้นค่ะคำว่ารถมีตัวดอเด็กนะคะเป็นตัวสะกดอยู่ในแม่กดค่ะ ต่อมานะคะคือคำว่ารูปภาพนะคะมีตัวปอปลาแล้วก็ตัวพอพานนะคะซึ่งเป็นตัวสะกดที่อยู่ในแม่กบค่ะ ตัวอย่างต่อมาค่ะ คำว่าประดิษฐ์นะคะคำว่าประเนี่ยผสมสระอะซึ่งเป็นสระเสียงสั้นนะคะส่วนคำว่าดิษนะคะมีตัวสอฤษีนะคะเป็นตัวสะกดซึ่งเป็นตัวสะกดที่อยู่ในแม่กดค่ะ ตัวอย่างต่อมาคำว่าเค้กนะคะมีตัวกอไก่เป็นตัวสะกดที่อยู่ในแม่กกค่ะ ตัวอย่างต่อมานะคะคำว่าสัตวแพทย์นะคะคำว่าสัตว์มีตัวต่อเต่านะคะซึ่งเป็นตัวสะกดที่อยู่ในแม่กดค่ะคำว่าวะนะคะมีเสียงสระอะซึ่งเป็นสระเสียงสั้นนะคะและคำว่าแพทย์นะคะมีตัวทอทหารนะคะซึ่งเป็นตัวสะกดที่อยู่ในแม่กดค่ะ ตัวอย่างสุดท้ายค่ะคำว่าเด็กนะคะมีตัวกอไก่นะคะซึ่งเป็นตัวสะกดที่อยู่ในแม่กกค่ะ ต่อมานะคะคุณครูก็จะขอทดสอบความเข้าใจในเรื่องของคำเป็นกับคำตายนะคะเรามาสรุปความรู้กันอีกรอบหนึ่งนะคะลักษณะของคำเป็นนะคะข้อที่1เป็นคำที่มีตัวสะกดอยู่ในแม่กลนอหนูแม่กลมมอม้าแม่เกยยอยักษ์แม่เกอวอแหวนและแม่กงงองูนะคะหลักการจำก็คือนมยวงนะคะลักษณะที่2นะคะเป็นคำที่ประสมสระเสียงยาวในแม่กอกาและลักษณะที่3นะคะเป็นคำที่ประสมสระอำ สระไอไม้ม้วน สระไอไม้มาลาย และสระเอาค่ะ ส่วนลักษณะของคำตายนะคะ ข้อที่ 1 เป็นคำที่มีตัวสะกดอยู่ในแม่กกกอไก่ แม่กดดอเด็ก และแม่กบบอใบไม้นะคะ ลักษณะที่ 2 ค่ะ เป็นคำที่ประสมสระเสียงสั้นในแม่กอกาค่ะ เราไปเริ่มกับคำถามเลยนะคะ คำถามข้อแรกนะคะ คำใดเป็นคำเป็น ออกกฎ อดอยาก กระติก ร้องไห้ จับเวลาค่ะ หมดเวลานะคะ เฉลยค่ะ คำตอบคือคำว่า ร้องไห้นะคะ คำว่าร้องมีตัวงองูเป็นตัวสะกดที่อยู่ในแม่กงนะคะ ส่วนคำว่าไห้นะคะ เป็นคำที่ผสมสระไอนะคะ ซึ่งเป็นลักษณะของคำเป็นค่ะ ข้อที่2นะคะ คำใดเป็นคำเป็น ลากรถ เล็กนิด ปลาทู บาดเจ็บ จับเวลาค่ะ หมดเวลานะคะ เฉลยค่ะ คำตอบก็คือคำว่า ปลาทูนะคะ เพราะว่าคำว่าปลาผสมสระอา คำว่าทูผสมสระอูนะคะ ซึ่งเป็นสระเสียงยาวในแม่กอกาค่ะ ข้อที่3นะคะ คำใดเป็นคำเป็น 11 ทำไม โจทย์เลข รสชาติ จับเวลาค่ะ หมดเวลานะคะ เฉลยคำตอบค่ะ ก็คือคำว่า ทำไมนะคะ เพราะว่าผสมสระอำแล้วก็สระไอนะคะ ซึ่งเป็นลักษณะของคำเป็นค่ะ คำถามข้อที่4นะคะ คำใดเป็นคำตาย ธาตุเหล็ก การกิน เมนู คูปอง จับเวลาค่ะ หมดเวลานะคะ เฉลยคำตอบค่ะ ก็คือคำว่า ธาตุเหล็กค่ะ เพราะว่าคำว่าธาตุนะคะ มีตัวสะกดอยู่ในแม่กดดอเด็กนะคะ แล้วก็คำว่าเหล็กมีตัวสะกดอยู่ในแม่กกกอไก่ค่ะ คำถามข้อที่5นะคะ คำใดเป็นคำตาย เณรน้อย กะปิ เมื่อวาน มอมแมม จับเวลาค่ะ หมดเวลานะคะ เฉลยค่ะ คำตอบก็คือคำว่ากะปินะคะ คำว่ากะปิเนี่ยไม่มีตัวสะกดนะคะ อยู่ในแม่กอกานะคะ และผสมสระอะกับสระอินะคะ ซึ่งเป็นสระเสียงสั้นนะคะ ดังนั้นกะปิจึงเป็นคำตายค่ะ คำถามข้อสุดท้ายนะคะคำใดเป็นคำตาย เอื้อเฟื้อ แก้จน โชคลาภ ใบงาน จับเวลาค่ะ หมดเวลานะคะ เฉลยค่ะ คำตอบก็คือคำว่า โชคลาภค่ะ เพราะว่าคำว่าโชคนะคะ มีตัวสะกดอยู่ในแม่กกกอไก่นะคะคำว่าลาภมีตัวสะกดอยู่ในแม่กกบอใบไม้ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ตอบคำถามได้ถูกหมดทุกข้อหรือเปล่า วันนี้นะคะ คุณครูก็ขอมอบหมายการบ้านให้นักเรียนทำใบงานนะคะ ให้นักเรียนอ่านคำที่คุณครูกำหนดให้ แล้วก็บอกว่าเป็นคำเป็นหรือคำตายนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ